สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้มี Power Amp นะครับของช่างพูนนะครับ ก็ขายตามสภาพครับวันนี้นะ ขายตามสภาพ อ่ามันตกรถนะครับอ่าตกทั้ง rack เลยนะครับ กล่องก็อาจจะมียุบด้านหลังบ้างนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าก็ ใช้งานปกตินะครับ สายไฟก็ระยุงระยางหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับใช้งานปกติดี สภาพเครื่องขายตามสภาพเลยนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์ของช่างพูนเป็นคลาส เอ บี นะครับ ทรานซิสเตอร์ข้างละเก้าคู่นะครับ ทรานซิสเตอร์โตชิบ้าแท้นะครับ ทรานซิสเตอร์โตชิบ้าแท้นะครับ ไม่ใช่ของจีนของก๊อปแต่อย่างใดนะครับ อ่าเป็นระบบ switching ชุดจ่ายไฟแบบ switching นะครับ ยาวเลยนะครับผมสองฝ่ามือเลยนะครับ switching นะครับผมนะ อ่า สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สามารถนำไปขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองได้สบายนะครับ อิ่มๆนะนะครับ ถ้าวัตต์ไม่สูงมากอย่างพวกดอกทัมดอก พี อาร์ ตัวเริ่มต้นขับได้ครับผมนะ หรือจะไปขับเสียงกลางข้างละสามข้างละสี่ดอกได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ ขายตามสภาพครับผม นะครับเป็นคลาส เอ บี เสียงดีเสียงใสนะครับนาไปขับเบสก็หนาดีนะครับ แน่นลึกดีนะครับ ก็ มาตอนมาแรกๆมันไม่มี balance input นะครับ ผมก็เลยเอา balance ใส่ให้นะครับหนึ่งตัวนะครับผมนะ กับ balance input ใส่ให้แล้วก็เปลี่ยนพัดลมให้นะครับผมนะใส่พัดลมให้ใหม่ นะครับ ก็ขายตามสภาพนะครับ ใครรับได้ราคานี้ก็ซื้อไปนะครับ ด้านหลังก็เป็นขั้วดำแดงมี speakon นะครับนะ ด้านหลังเครื่องนะครับ ด้านหลังเครื่องนี่นะครับขั้วดำแดงมี speakon นะครับผมนะ ขายตามสภาพครับกล่องประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่งบน้อยแต่อยากได้ power amp ขับเบสไว้ใช้ไว้ลอง นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อไปใช้งานได้เลยนะครับ กับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งแบบโอนเงินขายตามสภาพ สภาพไม่สวยแต่ว่าเครื่องใช้งานได้ปกติ แล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลย ใช้งานได้หลายปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า ดูให้แล้วเช็คให้แล้วนะครับผมนะ ก็เสียงดีเร่งติดมือดีครับผมตัวนี้นะครับผมนะ เป็นระบบจ่ายไฟ switching น้ำหนักเบาครับ น้ำหนักประมาณสิบห้าโลได้นะครับ สิบห้า สิบหก โลนะครับ กิโลกรัมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ระยุงระยางนะครับ ก็ไม่ได้เก็บสายครับเดิมๆนะครับ มาจากเขาก็เดิมๆผมก็ นำมาถ่ายคลิปให้เพื่อนสมาชิกได้ ชมกันเลยนะครับ สภาพก็ไม่ได้ปัดฝุ่นครับ แบบนี้เลย สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อย่าเอาไปเทียบกับตัว เอ็น พี อี ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้แรงกว่า อย่าเอาไปเทียบกับ เอส หนึ่งพันสองร้อย ไฟเฉียงตัวนี้แรงกว่าแน่นอนนะครับผมนะ ชุดจ่ายไฟเป็นระบบ switching นะครับ สองพันห้าร้อย วัตต์นะครับผมนะ ก็ นำไปขับเบสได้นะครับผมนะ สบายนะครับ ไฟเลี้ยงวงจรอยู่ที่ เก้าสิบห้า ศูนย์ เก้าสิบห้า นะครับ ดี ซี โวลต์นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้ครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท ผมให้คนที่โอนก่อนนะครับผมนะ อ่าใครที่ซื้อไปใช้งานผมว่าคุ้มราคานี้นะครับเพราะว่าเงิน สามพันเจ็ดร้อย บาทท่านไปซื้อใหม่ไม่ได้แน่นอนนะครับ ที อาร์ แท้ท่านไปซื้อขั้นต่ำก็คู่ละเก้าสิบบาทยังไม่รวมส่งหรือบางร้านคู่ละร้อยนะครับท่านอย่าเอาราคาใน Shopee Lazada มาเทียบนะครับเพราะว่าบางร้านมันเป็นของปลอม นะครับท่านต้องเข้าใจด้วยนะครับผมนะไม่ใช่เอามาเทียบกันนะครับผมนะมันแท้มันต่างกันนะครับรูปร่างมันคล้ายกันแหละแต่ข้างในมันทนไฟสูงได้ไม่เหมือนกันนะครับผมนะ ก็เป็น power amp ช่างพูนนะครับผมนะตัวนี้นะ ขับเบียดได้แรงๆนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทซื้อไปไม่เสียดายตังค์ครับขนาดท่านซื้อโปรยูโรเทคอ่า สองพันห้าร้อย รุ่น สองพันห้าร้อย ที่มันเป็นหม้อแปลงเท่ากำปั้นอย่างเงี้ยท่านก็ยังซื้อไปกล้าซื้อไปตั้ง สามพันห้าร้อย สามพัน ยังขายกัน สามพันห้าร้อย ยังขายกันเลยนะ นะครับยังกล้าซื้อขายกันในราคาที่กำลังวัตต์อยู่ที่แค่ อ่าแค่ข้างละ สองถึงสามร้อย วัตต์แค่นั้นเองนะครับไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับแต่ตัวนี้กำลังวัตต์เต็มนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนะครับผมนะซื้อไปผมว่าคุ้มถ้าซื้อไปใช้งานนะคุ้ม แต่ถ้าจะให้ผมเปลี่ยนกล่องนะตอนแรกผมว่าจะเปลี่ยนกล่อง ผมว่าจะซื้อกล่องมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็จัดสายใหม่แต่ถ้าผมทำใหม่เนี่ยผมจะลงขายสัก เจ็ดพันห้าร้อย เลยแท่นี้นะ แต่ผมไม่เปลี่ยนผมก็จะขายแบบนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาถ้าขายได้ผมก็จะขายแบบนี้ไปเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทไปเลยถ้าผมเปลี่ยนกล่องผมจะขายอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับผมเพราะว่าต้องจัดสายต้องจัดอะไรด้วยนะครับเปลี่ยนสายใหม่ด้วยนะครับไม่มีจีไม่มีฮัมครับ power amp ท่านนี้นะครับลองกับตู้นี่ข้างหน้านี่ นะครับสองใบนี่นะครับเปิดสวิตช์ดูเลยครับผมนะรันดูเลยนะครับผมนะ เครื่องนี้ไม่มีไฟ on โชว์หน้าเครื่องนะครับไม่มีไฟ on โชว์หน้าเครื่องนะครับผมนะอ่า Channel A ครับผม เสียงดีครับเร่งติดมือดีครับ Channel B ครับ เสียงดีเสียงใสนะครับไม่จีไม่ฮัมนะครับรับประกันไม่จีไม่ฮัมนะครับผมนะนี่เราอยู่หน้าตู้ได้ยินเสียงจีเสียงฮัมไหมครับผมนะนี่ นะครับนี่นะครับไม่มีครับผมไม่มีก็มีแค่เสียงพัดลมนะครับผมนะ ไม่มีเสียงจีเสียงฮัมครับผม เสียงดีครับเร่งติดมือดีเอาไปขับกลางก็เสียงใสดีนะครับผมนะคุ้มนะครับถ้าซื้อไปใช้เองผมว่าราคานี้คุ้มนะครับ แต่ถ้าท่านซื้อไปขายต่อกล่องมันไม่สวยแค่นั้นแหละนะครับผมนะเพราะว่าบางท่านก็ซื้อกับผมไปขายต่อนะ สามพันเจ็ดร้อย บาทไม่แพงครับผมนะ ซื้อไปขับเบสได้เลยขับเสียงกลางได้ สามถึงสี่ ดอกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ ขับเสียงกลางได้ สามถึงสี่ ดอกเลยทีเดียวนะครับผมนะ ที อาร์ ข้างละ เก้า คู่นะครับผมนะอ่าตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์เต็มนะครับผมนะ ถ้าเฉลี่ยอยู่แล้วก็จะตกข้างละพัน ข้างละพันสองร้อยห้าสิบวัตต์ต่อข้างนะครับผมนะนะครับเป็นคลาส เอ บี นะครับทนทานไม่เปราะง่ายนะครับผมนะทนทานใช้งานยาวๆเลยเป็นระบบ switching ชุดจ่ายไฟ switching ซ่อมง่ายไม่ลบเบอร์นะครับอะไรนะครับเป็นวงจรพื้นๆนะครับไม่ลบเบอร์ซ่อมง่ายนะครับผมนะสำหรับ power amp ตัวนี้นะครับผมนะก็สามารถนะครับผมนะนำไปขับเบสขับกลางได้เลยนะครับสนใจโทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับให้ดีก็ add ไลน์มาได้นะครับไลน์มีสองไลน์นะครับ add จาก ไอ ดี อยู่ที่หัวข้อคลิปหรือ add จากเบอร์โทรอยู่ที่หัวข้อคลิปนะครับไลน์มีสองไลน์ add มาแล้วทักมาได้เลย ถ้า add ไลน์ก็จะสะดวกสุดในการส่งบัญชีส่งหน้า book บัตรประชาชนให้นะครับผมนะ add ไลน์ก็สะดวกสุดนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับผมนะเอาไปขับอะไรได้ทั้งนั้นแหละนะครับไม่ว่าจะขับเบียดสิบห้านิ้วขับเบียดสิบแปดนิ้วนะครับกำลังวัตต์เต็มแน่นอนแล้วราคานี้ท่านซื้อไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับซื้อไปรับงานงานเดียวท่านก็ได้ค่า power คืนแล้วนะครับผมนะได้ค่า power amp แท่นี้คืนแล้วรับงานแค่งานเดียวงานสองงานแค่นั้นนะครับเพราะว่าราคาไม่สูงแล้วขับสิบแปดได้ด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ